สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันที่เดิมครับ บริษัททออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพครับ ติดกับโรงเรียนเทคนิคมินบุรีเลยนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นวิกซีสาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะครับ บริษัททออโต้ของเราเนี่ยเปิดทุกวันเลยนะครับผม 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สะดวกเข้ามาดูรถนะครับ ก็มากันได้ตลอดเลยนะฮะวันนี้นะครับผมมีรถ SUV 7 ที่นั่งค่าย Honda มานำเสนอ 1 คันนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวจากป้ายแดง สีดำสีเดิมโรงงานโครงสร้างเดิม warranty ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ warranty หลังการขายให้อีก 1 ปีเต็มหรือ 10,000 กิโลนะครับผมกับเจ้าคันนี้เลยครับผม Honda CR-V 2.4e ขับ 2 เครื่องยนต์เบนซินปี 2017 ครับผม สีดำเดิมๆจากโรงงานรถสวยรถเดิมโครงสร้าง warranty ในส่วนของคันนี้นะครับ กระจังหน้าเนี่ยเขาได้แต่งเพิ่มเติมมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นกระจังหน้าทรงสปอร์ตครับ ด้านบนตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะและด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำเงา piano black ครับ มาพร้อมกับช่องลมแบบรังผึ้งนะฮะได้ชุดแต่งครบคันครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับ มาให้ครบถ้วนเลยนะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยของแท้ของเดิมจากโรงงานเป็น Full LED นะครับ ด้านล่างนะครับก็มีไฟ Daytime Running Light LED ให้อีกเช่นเดียวกันนะครับผมเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดครับ สีดำสวยเสมอกันทั้งคันนะครับ เดี๋ยวก่อนปล่อยรถผมขัดเคลือบเงาให้ใหม่ด้วยนะครับ กระจกทุกบานครับมีตาปั๊มของ Honda ครับ เป็นกระจกของแท้ของเดิมจากโรงงาน ติดฟิล์มติดคิ้วให้หมดเรียบร้อยครับ ภาษีหมดวันที่ 28 มิถุนายน 2567 ครับ ใช้งานกันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตัวล้อและยางเนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กนะครับ ปัดเงา two-tone ของเดิมจากโรงงานขอบ 17 ครับ รหัสยาง 235/65 R17 คันนี้เนี่ยเป็นยางติดมากับตัวรถนะปี 2017 นะฮะใครออกรถกับผมนะครับผมเดี๋ยวผมจัดยางให้ใหม่ 4 เส้นเลยนะครับผม ส่วนช่วงล่างของรถคันนี้นะครับของเดิมโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คเบรกนะครับ ก็เป็นของแท้ติดมากับตัวรถนะครับ โครงสร้างเดิม warranty ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับผมชุดแต่งเพิ่มเติมครับบันไดทางขึ้นมีให้นะฮะสวยๆเลยทั้งสองฝั่งนะครับ สภาพสมบูรณ์นะ ไม่มีรอยแตกนะครับ ส่วนตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นกระจกปรับและก็พับไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ LED มือเปิด smart keyless กุญแจรีโมท smart entry ดอกสำรองมีให้ครบถ้วนทั้ง 2 ดอกนะครับผมดอกรถสวยดอกกุญแจสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีปุ่มล็อกรถปลดล็อกนะครับ แล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ เป็นไฟฟ้านะคันนี้ ภายในโทนสีดำล้วนครับ เบาะหนังสภาพสมบูรณ์ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับครับผม ส่วนโครงสร้างครับเสาบีเดิม หัวน็อตประตูด้านบนด้านล่างไม่มีรอยแกะครับแผ่นเพจเดิมโรงงานไม่มีรอยแกะไม่มีรอยชำรุดครับผมส่วนตัวกระดูกงูนะครับเม็ดอาร์ตของแท้ของโดมนะครับทุกเม็ดครบทุกเม็ดจริงๆนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยสามารถนะครับติดต่อสอบถามนะครับเบอร์โทรใต้คลิปโทรมาได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง E85 เลยทีเดียวนะครับผมด้านหลังเดิมฝาท้ายเดิมครับไฟท้ายเป็น LED ทั้งสองฝั่งครับโลโก้ติดมากับตัวรถสภาพสมบูรณ์ชัดเจนกล้องถอยหลังที่ติดมากับตัวรถของแท้ของเดิมจากโรงงานครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายเนี่ยมีให้2จุดนะชุดแต่งสเกิร์ตครับสปอยเลอร์ด้านบนเป็น LED เช่นเดียวกันฝากระโปรงท้ายครับเป็นไฟฟ้าเปิดจากรีโมทหรือว่าจะกดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดจากรีโมทแล้วกันนะครับคลิปนี้ นี่นะครับไฟเลี้ยวเป็น LED ด้วยนะสำหรับคันนี้ครับ ภายในสวยนะครับเป็นเบาะหนัง3แถว7ที่นั่งเดี๋ยวผมดึงเบาะขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเบาะแถวที่3เนี่ยถ้าไม่ใช้งานสามารถพับแบบนี้ได้เลยนะครับผมก็เพิ่มพื้นที่ของการเก็บของไปนะครับถ้าใช้งานนะครับก็ดึงขึ้นมาง่ายๆแบบนี้นะครับเป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งใช้งานได้จริงภายในกว้างๆเลยนะครับผมโครงสร้างหลักครับรอยซีลเชื่อมเดิมเม็ดอาร์ตเดิมฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะครับทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาครับ สำหรับตัว Honda CR-V เนี่ยมียางอะไหล่อยู่ที่ด้านล่างนะครับตัวยางอะไหล่เนี่ยจะเป็นแม็กลายเดียวกับตัวรถด้านนอกด้วยนะครับแล้วก็ตัวยางคันนี้ไม่มีรอยแตะพื้นนะครับผมสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะฮะใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะหรือว่าอยากมาทดลองขับครับทออโต้เปิดทุกวันนะครับมาดูรถได้เลยเดี๋ยวเรามาชมภายในกันครับ ขึ้นลงง่ายนะ Honda CR-V เนี่ยเป็นรถครอบครัวที่เขาเรียกอะไรความสูงเนี่ยอยู่ในระดับกลางนะครับผมไม่ได้โหลดเตี้ยเหมือนรถเก๋งนะแล้วก็ไม่ได้สูงเหมือนรถ PPV ที่เป็นไซส์ใหญ่เช่น Fortuner Mu X หรือว่า Ford นะครับผมตัวนี้เนี่ยขึ้นลงง่ายสบายนะครับผมก็ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผู้สูงอายุขึ้นลงได้สบายแล้วก็ตัวรถเนี่ยช่วงล่างดีนะครับผมแล้วก็นิ่มมากๆเหมือนลูกค้าได้ขับรถเก๋ง ดีๆ1คันเลยนะครับคันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะครับกุญแจรีโมทเนาะตัวกระจกเนี่ยเป็น Full Auto ทั้ง4บานนะครับกดทีเดียวลงได้หมดเลยนะครับผมนะไม่ต้องกดค้างด้วยนะครับตอนขึ้นก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็น Full Auto ทั้ง4บานระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติครับมีระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับและก็พับไฟฟ้าครับผมนะกันลื่นไถลมีให้ครบครับพวงมาลัยหนังนะครับ3ก้านเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับขนาดกำลังดีจับ กระทัดมือนะครับผมเป็นสีดำสวยๆแบบนี้นะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์นะครับ สามารถวางสายนะครับ หรือว่ารับสายโทรศัพท์ได้นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นระบบ cruise control ล็อกความเร็วนะ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์คันนี้เป็นแบบดิจิตอลครับ โทนสีดำตัดกับสีแดงนะครับ เป็นหน้าจอแสดงผลทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูรถเปิดหรือปิดอยู่แบบนี้นี่นะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำมันนะครับ ก็เป็นดิจิตอลนะ คันนี้เลื่อนมาอยู่ที่ 90,221 โลเท่านั้นนะครับผม ส่วนคอนโซลด้านหน้าครับ เป็นโทนสีดำล้วนนะ ตกแต่งด้วยสีดำเงา piano black ให้ 1 เส้นนะครับ ก็คาดยาวเลยนะครับ ตั้งแต่ฝั่งซ้ายจนถึงฝั่งขวาเลยนะครับ ตัวเครื่องเล่นคันนี้เนี่ยยังเป็นตัววิทยุเดิมโรงงานอยู่นะครับ ติดมากับตัวรถนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับผมแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แต่ว่ายังไม่ดูโอนะครับสำหรับคันนี้ Eco Mode ครับ เกียร์ออโต้ครับผมเป็นเกียร์แบบแถวตรงนะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ CVT เรียบร้อยนะ แล้วก็เบรกมือก็เป็นไฟฟ้า เบรกโฮมีให้เรียบร้อยครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่อง power outlet นะครับให้ 1 ช่องนะ แล้วก็ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆมีที่วางแก้วครับผม แล้วก็ตัวที่พักแขนเนี่ยจะเป็นหนังสีดำครับ เลื่อนปรับระดับได้นะครับ เปิดได้นะครับแบบนี้นะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องเก็บของให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีช่อง power outlet เพิ่มให้ด้านล่างอีก 1 ช่องนะ ช่อง AUX ครับ ช่อง USB อยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับผม ส่วนตัวหลังคาเดิมฝ้าเดิมครับ มีรอยเจิมมาบ้างเล็กน้อย แต่ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยยับนะครับ ส่วนตัวไฟส่องแผนที่เนี่ยเป็น LED หมดแล้วทั้งคันนะครับ ใช้งานปกติเลย ที่บังแดดก็มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งแบบนี้ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมนะ ส่วนตัวเบาะครับหนังสีดำนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับ หรือว่าฝั่งคนขับ แล้วก็อีก2แถวด้านหลังก็สภาพสมบูรณ์ครับเบาะคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ เดี๋ยวเราไปดูความกว้างของด้านหลังของรถคันนี้กันครับผม ด้านหลังกว้างครับขึ้นลงง่ายอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็ปรับได้นะครับผม อยากได้ หลังเท่าไหร่หน้าเท่าไหร่นะครับ ภายในกว้างครับ มีที่พักแขน มีที่วางแก้วให้ครับ แล้วก็ห้องผู้โดยสารตรงกลางเนี่ยก็จะมีไฟด้านบนให้ด้วยนะครับ ตู้แอร์ด้านล่างครับ มีช่องชาร์จไฟ USB ให้อีก 2 ช่องนะครับผมมีช่องเก็บของให้เรียบร้อยนะแล้วก็มีแอร์ตู้หลังให้อีกแบบนี้เลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับคันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำนะแล้วก็พับง่ายเก็บง่ายนะครับผมเดี๋ยวผมพับให้ดูนะฮะจะมีอยู่ 2 ขั้นตอนเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นดีกว่า ตัวเบาะนะครับ step แรกเลยนะครับพับเบาะลงนะก็จะเป็นที่ดึงนะครับด้านตรงหัวไหล่ตรงเบาะจะมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ดึงตรงนี้นะครับแล้วก็พับลงมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะจะมีที่เลื่อนด้วยนะครับจะเป็นตัวคล้ายๆตัวเปิดแบบนี้นะครับก็พอกดตรงนี้สามารถเลื่อนปรับระดับได้นะครับแล้วก็ถ้าเราจะพับตัวเบาะอีกหนึ่งอันเนี่ยจะมีสายดึงด้านหลังนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องใช้แรงนิดนึงนะ นะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับผมแล้วเราก็สามารถเดินขึ้นนะครับไปนั่งด้านหลังแบบนี้ได้เลย นี่นะครับผม นี่เป็นไงฮะแต่ว่าผมเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับเด็กน้อยนะครับเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนั่งได้ปกตินะครับผมแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็จะค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับผม มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับเป็นตัว Earth Dream Technology นะครับเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับผมตัวเครื่องนี้เนี่ยพัฒนานะครับให้ประหยัดน้ำมันนะครับมากขึ้นกว่าตัวรุ่นเก่านะครับต้องบอกเลยชื่อเสียงของ Honda CR-V เนี่ยถ้าเป็นโฉมตอนเจนแรกๆเนี่ยเจน1เจน2เจน3ประมาณนี้นะครับค่อนข้างกินน้ำมันนะครับผมอยู่ที่ประมาณ7ลิตรนะฮะต่อ1เขาเรียกอะไร7-8 ลิตรต่อ1กิโลใช่ไหม ไม่ใช่1ลิตรต่อ 7-8 กิโลนะครับผมขออภัยนะแต่ว่าคันนี้นะครับจากการใช้งานจริงนะครับที่ผมได้ทำการ test drive ให้แล้วเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลต่อ1ลิตรเลยทีเดียวนะครับผมนะก็ห้องเครื่องเดิมครับเครื่องยนต์เดิมนะฮะ ตัวรอยแต้มสีรอย QC จากโรงงานเนี่ยอยู่ครบถ้วนครับภายในสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มแล้วก็รั่วซึมนะครับอันนี้เนี่ยผมสตาร์ทเครื่องอยู่ด้วยนะสังเกตว่าเลยนะคะว่าตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างนิ่งเงียบนะครับแบตเตอรี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ปี65เดือน9นะครับก็แบตเตอรี่ประมาณปีหนึ่งนะครับผมส่วนโครงสร้างหลักครับเบ้าโช้คเดิมหัวน็อตเดิมครับรอยซีลเดิมหมดนะครับคานด้านในเดิมฝากระโปรงเดิมครับตัวน็อตไม่มีแกะถอดครับไล่มาเลยครับซ้ายขวานะครับไฟหน้าเดิมคานหน้าเดิมนะรอย QC โรงงานชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองนะครับหม้อน้ำต่างๆของเดิมครับผมรับรองครับว่ารถสวยดิสเบรก4ล้อระบบเบรก ABS นะครับซ้ายฝาเดิมหมดนะครับกระโปรงเดิมนะครับแผงฉนวนกันความร้อนนะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับผมนะสติกเกอร์มอกต่างๆอยู่ที่เดิมหมดเลยนะใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับสำหรับรถ SUV 7 ที่นั่งนะครับ หรือว่า Honda CR-V นะครับสีดำเดิมโรงงานนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวจากป้ายแดงไมล์เพียง 90,000 โลเท่านั้นครับคันนี้เลยครับ 2.4 ตัว E ขับเคลื่อน 2 ล้อครับต้องบอกเลยว่าหายากมากนะครับเป็นรถที่เน้นใช้งานนะครับในถนนที่เป็นแนวราบนะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆครับคันนี้ผมขายอยู่เพียง 735,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะฮะผมไอทออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ